หิมะยังเยอะเหมือนเดิมนะคะทุกคน เบิ่งดูค่ะ อากาศก็ยังติดลบเหมือน โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายป้าทุกคน โอ้ยขออย่าเป็นเหมือน <laughs> มึงดู ป้าอย่าเป็นเหมือน อย่าเป็นด่าก้นขี้ทั้ง <laughs> เอาเข้าไปซานไปให้ไกลค่ะ เบิ่งดูทุกคน ดูค่ะ สารให้ไก่ก่อนนะคะเมื่อคืนพญายบ่ปิดประตูตอนนี้ โอ้ย ลูกหลา เมื่อคืนนี่อีพ่อบ่ปิดประตูเตี่ย หือ โอ้ย เบิงอาหารเกลี้ยงเลย อ้าวกินข้าวข้าวสาร เออน้ำเหลือเยอะเหลือหลายน้ำบ่เป็นน้ำแข็ง อากาศคือติดลบอยู่น้ำคือบ่เป็นน้ำแข็งเมื่อนี้คือดีแท้ เอาคุณเธอคือบ่ลงมา เอา มาแม่คุณเธอลงมากินน้ำ มัว เดี๋ยวค่ะทุกคน โอ้ยมื้อนี้มีไข่หน่วยเดียว แต่ว่าหน่วยใหญ่ใหญ่ เบิ่งค่ะทุกคน เบิ่งน้ำแข็งดูค่ะ อากาศติดลบแต่ว่าน้ำอยู่ในคอกไก่คือว่าเป็นน้ำแข็ง คือดีแท้ เบิ่งดูค่ะทุกคน หนาวเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ ได้ไข่หน่วยเดียวเองค่ะมา <coughs> ทุกคนเมื่อวานนี่นะข่อยเป็นหวัดแห้งแห้งนะคะหลังจากที่กลับจากในเมืองนะคะ เสียงข่อยนะก็แหบเว้าก็บ่มีเสียงนะคะ แล้วก็ ตัวฮ้อนนะคะพ่อใหญ่ก็ไข้คือกัน ข่อยไข้มานี่เป็นอาทิตย์แล้วเด้อค่ะทุกคนเที่ยว เป็นเที่ยวหายอยู่นะคะ แต่ว่าบ่แม่นไข้รุนแรงเด้อค่ะทุกคน ไข้เพราะรู้ว่าไข้ซื่อๆนะคะ อันแรกเมื่อเช้านี้ข่อยก็ทอดไข่ดาวกับพ่อใหญ่แล้วข่อยก็ ต้มข้าวโอ๊ตกินนะคะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ข่อยก็จะไป ขนฟืนก่อนนะคะ พ่อใหญ่แล้วปวดหัวเข่า แต่ว่าดีขึ้นกว่าเมื่อวาน เมื่อวานนี้เราก็ย่างกระเพกกระเพกอะค่ะทุกคน <laughs> คันว่าบ่แม่นไปเอายาก็คงจะบ่ไปนะคะในเมืองเมื่อวานนี่ ไปค่ะเราไปขนฟืนนะคะ บางอาหารข่อย อย่าเป็น ก้นขี้ทาง มันเมินมื้อนี้ข่อยสิเอาอันนี้ลากนะคะทุกคน เมื่อคืนนี้พ่อใหญ่แล้วลากอันนี้แหละค่ะ จะเฮ็ดแบบนี้ <laughs> เนี่ยค่ะทุกคน มี FC น่ะ บอกว่าคือบ่มีเอาแนวลากลากจังค่อย บ่หิ้วไกลค่อยบ่หนักละค่ะ จริงๆแล้วพ่อใหญ่แล้วลากอันนี้ล่ะค่ะแต่ว่าข่อยบ่เห็นมื้อแล้วลากแล้วที่มื้อคืนนี้ เราก็เลยลากข่อยเลยบอกแล้วฟังว่า FC ก็บอกว่าให้มีแนวลากมันจังค่อย บ่หนัก เดี๋ยวไปขนฟืนอีกเที่ยวหนึ่งก็พอนะคะทุกคน มื้อแลงยังค่อยจะขนอีกรอบนึงนะคะ
Va? Oj,
Jag köra med den.
akta ryggen. Va? Är det många?
Bara en påse.
Nej, två.
Ja, jag.
Ja.
Ja, den är jättelätt att köra på.
Ja, jag kör
<laughs> Okej, maybe we make vägen vid jul. Vi kan ha på sommaren. <laughs> Va?
โอเค stanna där.
Ja, if we can buy gräsklippare och köra den.
อืม
Vi kan ha en liten vagn. Nej. It's not good with my knee.
โอเค อ๋อเอาค่ะ
Good.
ก็ <laughs> สิตัดผมให้พ่อใหญ่
See? It's better, summer.
อ๋อ it's better honey
Little bit, but hair is kaput.
หัวเข่าแล้วยุบแน่แล้วค่ะทุกคนแต่ว่าเราก็ยังยางเลยจกเลยจกอยู่บัดนี้สิตัดผมให้พ่อใหญ่เด้อค่ะ Better.
You put on? Nej.
ไปเลย
Sawadee FC. What do you think? I must cut my hair? I think it look good.
<laughs> Nej, inte look good.
I don't know. What's the problem?
It's problem. It's very.
There's problem with my wife. <laughs> Oj. Maybe it's not easy, it's dirty. I don't know. No, it's not dirty.
Nah, it's not problem.
I put the cream yesterday, so because of that.
ดีขึ้นบ่ค่ะทุก คน
But he's young, he do something else.
Good.
I can do by myself. Like this.
Look.
You see, I don't know.
ดีขึ้นบ่ค่ะทุกคนไข้แน่บ่ <laughs> โอเค good. Little.
Konstigt.
Nah, not consider maybe little long, but it's okay.
Mm. Nej.
โอเค ใครบอกค่ะทุกคนดีบ่เอาแค่นี้ก่อนพะโซน
Who cut the hair when it's very...
รอแล้วแหละ
Nobody cut hair when it's cold outside.
<laughs> โอเค so อันนี้
Mm. So I must take out.
ย่อ go
Take out.
out
Go out.
นี่แหละค่ะทุกคน ตัดเพราะ นั่นซื้อ
So now this start also makes you.
<laughs> ค่ะตอนนี้ก็เสริมหล่อให้พ่อใหญ่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะเป็นไดคะเสื้อตัวนี้ซื้อเมื่อวานนี่นะคะ เป็นเสื้อสเวตเตอร์ใส่สบายๆในบ้านนะคะทุกคนหรือจะใส่ข้างนอกก็ได้ ข่อยก็มีเสื้อกันหนาวเยอะเหมือนกันนะคะเสื้อสเวตเตอร์แต่ว่า ส่วนมากก็จะเป็นคอสูงนะคะ แล้วทีนี้เวลาเราเอาเสื้อคอสูงมาใส่ในบ้านมันก็จะร้อนจนเกินไปนะคะทุกคนถ้าเราใส่แบบนี้มันก็จะอุ่นบ่ร้อนเกินไปบ่หนาวเกินไปอิหยังก็พอดามพอดีจั่งซี้นะคะ ค่ะทุกคนสวยบ่คะตัวใหญ่แล้วก็ใส่สบายนะคะ ตัวอื่นก็จะ เข้ารูปนะคะทุกคนมีตัวนี้เห็นมันใส่เป็นตาใส่สบายก็เลยเลือกเอาตัวนี้นะคะ นั่นแหละแล้วก็มีหลายสีนะคะแต่ว่าเลือกเอาสีแดงสีแดงก็จะงามโดนนะคะ <laughs> ค่ะมื้อนี้ก็จะเป็น คลิปสั้นๆนะคะเพื่อที่จะเอามาทักทาย แล้วก็เอามาให้ทุกคนเบิ่งว่ากิจวัตรประจำวันมื้อนี้ของมาดามบ้านนอกเฮ็ดหยังนะคะเมื่อวานนี้ไข้ทั้งพ่อใหญ่นำนะคะเป็นหวัดเสียงก็บ่มีเลยนะคะยามแลงหลังจากที่กลับจาก ในเมืองแล้วนะคะนั่นแหละแล้วทีนี้ก็เลยมากินน้ำบักนาวนะคะแล้วก็ ปั้นน้ำขิงนะคะปั้นขิงแล้วก็ใส่น้ำบักนาวน้ำนะคะทุกคนนั่นแหละแล้วก็น้ำอุ่นก็ดีขึ้นนะคะ นั่นแหละพ่อใหญ่ฝรั่งแล้ว เปิดเพลงฟังแล้วค่ะ ค่ะทุกคนคะคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะก่อนจะจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญบุญรักษาเทวดาคุ้มครองสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย